จีนนั้นเราทราบดีอยู่แล้วว่า ได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้นำสูงสุดของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ผมเองต้องเล่าอย่างคร่าวที่สุดนะครับ ว่าจีนนั้นเนี่ยเขาเลือกที่จะมีประชาธิปไตยผ่านระบบพรรคคอมมิวนิสต์ จีนไม่ยอมรับนะครับว่าคอมมิวนิสต์นั้นเป็นเผด็จการ แต่ประกาศว่าเป็นประชาธิปไตยที่เป็นประชาธิปไตยยิ่งกว่ารูปแบบของตะวันตก นั่นก็คือว่า พรรคคอมมิวนิสต์นั้นเนี่ย เป็นเครือข่ายประชาชนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ มีประชาชนเป็นสมาชิก กว่าครึ่งหนึ่งของประชากร หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนของจีน มีสำนักงาน ย่อยไปจนกระทั่งถึงระดับหมู่บ้าน มีการเลือกผู้นำพรรคระดับต่างๆขึ้นมาจนสูงสุดคือเลขาธิการกลางของพรรคที่สีจิ้นผิงเพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่เนี่ย แล้วในพรรคนั้นเองก็มีฝ่ายต่างๆที่เป็นอาชีพเป็นภารกิจของประเทศครบถ้วน พูดได้ง่ายก็คือในระบบของจีนนั้น พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยใหญ่กว่าประเทศจีน และใหญ่กว่ารัฐบาลจีน ประเทศจีนก็เป็นผลการจัดตั้งของพรรคคอมมิวนิสต์จีน รัฐบาลจีนก็เป็นแขนข้างหนึ่งหรือเป็นมือทำงานข้างหนึ่งของพรรคคอมมิวนิสต์จีน เราคร่าวๆอย่างนี้ครับซึ่งเป็นระบบที่ไม่เหมือนกับตะวันตกเลยโดยสิ้นเชิง เพราะถ้าใครก็ตามที่ได้รับการเลือกขึ้นมาจากสมาชิกเนี่ย จนได้เป็นเลขาธิการกลางของพรรคคนนั้นก็เท่ากับว่าที่เราจะพูดให้มันเกิดความชัดเจนขึ้นก็ต้องใช้คำว่าเป็นทั้งเลขาธิการกลางประธานาธิบดี พระมหากษัตริย์ ขุนศึก สุลต่าน <laughs> ทุกตำแหน่งเหล่านี้รวมกันเลยทีเดียว พูดได้ง่ายว่าเลขาธิการกลางพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนเนี่ย ใหญ่ยิ่งกว่าประมุขของรัฐ เป็นผู้กุมบังเหียนประเทศ ที่แทบจะไม่มีตำแหน่งทางการเมืองไหนใหญ่เท่านะครับ พระสีจิ้นผิงขึ้นมาเนี่ย เหมือนเป็นจักรพรรดิจีนองค์ใหม่ แล้วที่น่าสนใจที่สุดคราวนี้ก็คือ ถ้าเทียบกับเมื่อสิบปีก่อนตอนที่ประธานาธิบดีหูจินเทา ขึ้นมารับตำแหน่งเลขาธิการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนต่อจาก ประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมินเนี่ย เจียงเจ๋อหมินยังคงรักษาตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการทางทหารเอาไว้อีกประมาณหกเดือนต่อจากนั้น ผู้ใดหูจินเทาได้เป็นเลขาธิการกลางพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนและเป็นประธานาธิบดีเวลาต่อมาแต่ไม่สามารถคุมทหารได้ ต้องมีอำนาจแบบแบ่งปันกับเจียงเจ๋อหมินเนี่ยมากระทั่งเกือบหนึ่งปีของ การเป็นประธานาธิบดีครั้งแรกและเป็นเลขาธิการกลางพรรคคอมมิวนิสต์ครั้งแรก แต่มาในคราวนี้เนี่ย หูจินเทาไม่มีอำนาจต่อรองได้เลยครับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ย ได้ตำแหน่งครบถ้วนในคราวเดียวกัน ทั้งเลขาธิการกลางพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนและประธานคณะกรรมาธิการทหารของพรรคคอมมิวนิสต์จีน เหลืออีกเพียงตำแหน่งเดียวเท่านั้นคือประธานาธิบดีซึ่งก็เป็นเรื่องการ ดำเนินการตามขั้นตอนเท่านั้นเอง ส่วนนายกรัฐมนตรีนั้น ก็คงจะเป็นตัวแทนของฝ่ายหูจินเทาที่ยังมีอำนาจฝากคนของตนเข้ามาเหมือนกัน คือรองนายกรัฐมนตรีหลีเคเกียง ซึ่งต่อมาก็คงจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นการแบ่งอำนาจกันเหมือนยุคหูจินเทากับเหวินเจียเป่าที่กำลังปิดฉากลงตอนนี้ ถามว่าเปรียบเทียบการเมืองระหว่างจีน กับคนอื่นๆโดยเฉพาะไทยเนี่ย เรามองเห็นอะไรบ้าง สิ่งที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือว่าจีนเชื่อในระบบพรรค แต่ไทยนั้นไม่ให้ความสำคัญในระบบพรรคเลย ในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ พรรคที่เป็นรัฐบาล ในฝ่ายประชาธิปไตยมาไม่ว่าจะเป็นไทยรักไทยพลังประชาชน จนกระทั่งถึงเพื่อไทยเนี่ย ต้องขออนุญาตพูดตรงๆจะกระเทือนซางเพื่อนฝูงบ้างก็ ขอให้รู้หวังดีกันแล้วกัน ทำตัวเป็นเพียงแค่สโมสรกินกาแฟทางการเมืองเท่านั้น ไม่ได้มีงานที่เหมาะสมกับพรรคการเมืองหรือใกล้กับระบบพรรคการเมืองแบบที่จีนก็เป็นเลย จีนเนี่ยเขาใช้พรรค เป็นตัวสร้างความนิยม เป็นตัวจัดตั้งให้ประชาชนเข้ามาเป็นสมาชิก เป็นการรวบรวมความต้องการเข้ามาแล้วก็ประกาศขึ้นเป็นนโยบายต่างๆแล้วจึงส่งให้รัฐบาลนั้นเป็นผู้ปฏิบัติ คนที่จะเข้าแข่งขันตำแหน่งต่างๆในจีนเนี่ย ถึงแม้จะไม่มีพรรคอื่นมาแข่งขันเป็นของคอมมิวนิสต์เท่านั้น แต่ว่าตำแหน่งหนึ่งๆเนี่ยก็มีคนมาเข้าแข่งขันหลายคนนะครับที่เป็นสิบคนเลยทีเดียว เพราะสมาชิกพรรคมันมีมากมายเหลือเกินและมันมาหลายสาย พูดง่ายๆเป็นการแข่งขันภายใน ส่วนของเราเนี่ยฟังดูเหมือนจะเปิดเสรีกว่าจีน แต่ลองดูสิครับว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยไม่ว่าจะเพื่อไทยประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาหรือพรรคการเมืองไหนทั้งนั้นในเมืองไทยเนี่ย แทบจะไม่มีใครเลยที่มีระบบการสาวเสียงอย่างเป็นระบบในพรรคโดยสมาชิกจริงๆเป็นเรื่องการเลือกแบบระบบอุปถัมภ์นั้นแหละครับ คนนี้เคยลงคนนี้เป็นลูกคนนี้คนนี้เมียคนนั้นคนนั้นน้องเมียคนนี้คนนี้เคยเดินตามมาคนนี้โอเพื่อนรุ่นเดียวกัน ก็กลายมาเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง เป็นสส ในเขตเลือกตั้งนั้นๆหรือของปาร์ตี้ลิสต์ พูดได้ง่ายก็คือว่า ความสุดโต่งระหว่างระบบการเมืองจีนกับไทยก็คือ จีนเอาทุกอย่างไปแขวนไว้กับระบบพรรค แต่ไทยนั้นเห็นพรรคการเมืองเนี่ยเป็นเพียงสโมสรมานัดเจอกันเป็นครั้งคราวและเป็นที่นั่งชุมนุมแถลงข่าวเท่านั้น ไม่มีใครคิดว่าพรรคการเมือง ของไทยเนี่ยมันจะมีอำนาจราชศักดิ์ที่จะเป็นตัวรวมความต้องการ และนโยบายต่างๆเพื่อจะไปสั่งให้สสหรือรัฐบาลของพรรคตนเองนั้น ดำเนินการอีกต่อหนึ่งได้ แต่รัฐบาลจีนเป็นอย่างนั้น ไม่มีใครสนใจหรอกครับว่าสีจิ้นผิงเนี่ย จะเป็นประธานาธิบดีเมื่อไหร่ เขาสนใจเพียงว่าบัดนี้เนี่ยคนคนนี้ เป็นเลขาธิการกลางพรรคคอมมิวนิสต์ของจีน และเป็นประธานคณะกรรมาธิการทหารของจีนแล้วแค่นี้ก็พอแล้วจบข่าวเลย เพราะฉะนั้นจีนเองเนี่ย จึงมีระบบการควบคุมอำนาจทางการเมืองที่ จะเรียกได้ว่าแน่นแฟ้นและเด็ดขาดยิ่งกว่าระบบของสหรัฐอเมริกาซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงต่อไป มีความมั่นคงเป็นคนละแบบ จีนนั้น ไม่ได้เลือกตั้งผู้นำประเทศโดยตรง เหมือนประธานาธิบดีสหรัฐ แต่ขณะเดียวกันก็ใช้กลไกของพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งคลุมประเทศทั้งหมดทุกอนูทุกหย่อมหญ้าเนี่ย จนหลายคนที่ไม่เห็นด้วยบอกว่าเป็นระบบเผด็จการที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกเนี่ย ในการคัดสรรคนขึ้นมาเป็นผู้นำนั้น แต่ขณะเดียวกันเนี่ย การแย่งชิงอำนาจกันในหมู่ สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้น ก็ไม่ได้น้อยหน้าใครเลยนะครับ มีข่าวลือก่อนหน้านี้ ซึ่งความจริงผมก็มีข้อมูลหลักแต่ขอใช้คำว่าข่าวลือไม่ให้เกิดปัญหาในทางความสัมพันธ์ ว่าตอนหนึ่งที่มีการชูตัวสีจิ้นผิงขึ้นมาว่าจะเป็นทายาทคนต่อไปเนี่ย แล้วจู่ๆสีจิ้นผิงก็หายไปจากสาธารณชน หลายสัปดาห์อยู่ ช่วงนั้นไม่ได้หายไป พักผ่อนเล่นแล้วครับ โดนฝ่ายตรงข้ามลอบสังหาร แต่ว่ารอดมาได้ และหลังจากนั้นก็มีการไล่จับไล่ปราบกันอยู่ อย่างมโหฬาร และเมื่อทุกอย่างสงบลงแล้วน้ำนิ่งแล้วสีจิ้นผิงก็โผล่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหน้าตาสดใสมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็เข้ารับตำแหน่งเลขาธิการกลางพรรคคอมมิวนิสต์ของจีน คือ Secretary General หรือเรียกแบบโซเวียตว่า General Secretary เพราะฉะนั้นตอนนี้จีนเนี่ย ก็ถ่ายอำนาจกันโดยไม่มีช่องว่างเลย นี่คือความสำเร็จของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับ มวลชนประชาธิปไตยที่รักเนี่ยอาจจะไม่เชื่อว่า คนที่ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนขึ้นมาคือประธานเหมาเจ๋อตุงเนี่ย ก็ยังไม่สามารถจะทำให้กลไกพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนนั้นโอนถ่ายอำนาจกันโดยไม่ใช่อำนาจปืนเนี่ยเป็นตัวรองรับเนี่ยได้เท่านี้เลย ตอนที่เหมาใกล้ตายเนี่ย เหมาก็โจมตีคนที่อยู่ใกล้ตัวเยอะเพราะกลัวจะเป็นคู่แข่งและขึ้นมาทดแทน เช่นนายกรัฐมนตรีโจเอินไลหรือว่าภรรยาของเหมาคือเจียงชิง ซึ่งก็มี สหายสำคัญอีกสามคนเป็น กลุ่มเดียวกันที่เรียกว่า Gang of Four หรือแม้กระทั่งเติ้งเสี่ยวผิงซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่เหมาเกลียดมากเลยเรียกว่าไอเตี้ย คนเหล่านี้เหมากลัวทั้งนั้นจะขึ้นมาแทน เหมาก็เลยทำการย้อนกล ด้วยการทำให้ปลายสมัยของเหมาจะเรียกว่าปลายรัชกาลพระเจ้าเหมาก็ได้นี่ ให้มันอลเวงไปหมดเพราะว่า สุดท้ายอำนาจในการชี้นำหลังจากตัวตายไปแล้วจะได้เป็นของตัว ไม่เป็นอื่น คนบาปพวกนี้นี่คิดแม้กระทั่งวันที่ตัวตายแล้วเนี่ย ยังชี้นำประเทศได้อยู่ เหมาเองก็เขียนในพินัยกรรมว่า ให้คนที่ก้าวขึ้นมาแทนนั้นคือหัวโกฝง ซึ่งเป็นคนที่อยู่นอกสายตาทุกคนเลย ประธานหัวโกฝงก็ขึ้นมารับหน้าที่เป็นประธานพรรคคอมมิวนิสต์ต่อจากเหมา แต่เป็นได้ไม่กี่ปีแล้วครับก็โดนเติ้งเสี่ยวผิงนั้นยึดอำนาจจากภายใน แล้วก็ประกาศเปลี่ยนแปลงระบบนั้นมาเป็นระบบที่ จัดตั้งตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการทหารขึ้น แล้วจากเติ้งเสี่ยวผิงก็ค่อยๆคืนอำนาจให้กับพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็มีการตั้งตำแหน่งเลขาธิการกลางเป็นเบอร์หนึ่ง ก็ปรากฏว่าเป็นเจียงเจ๋อหมิน แล้วจากเจียงเจ๋อหมินก็โอนถ่ายมายังหูจินเทาและหูจินเทาก็โอนถ่ายมายัง สีจิ้นผิงคนล่าสุดนี้ ก็เท่ากับว่าจีนนั้นกลับเข้าสู่ระบบเสถียรภาพ เพราะนั้นพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนเนี่ยมันก็ได้ผลแบบจีน นะ ส่วนว่าการกำหนดนโยบายเนี่ยมันจะสู้สหรัฐซึ่งมาจากประชาชนเลือกกันมาโดยตรง มันจะปรับตัวทันสมัยเท่าเขาหรือไม่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปพูดถึงตรงสหรัฐ เพราะฉะนั้นจุดเด่น ของการเมืองแบบจีนเนี่ย ก็คือหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงอำนาจนั้นมีปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องน้อยที่สุด กลุ่มสภาพได้ดีว่างั้นเถอะ สองก็คือ กลไกพรรคคอมมิวนิสต์ที่ใหญ่โตมโหฬารเนี่ยมีคนเป็นสมาชิกเป็นพันล้านคนเนี่ย มันมีกลไกในการเลือกคนขึ้นมาอย่างชนิดที่ประณีตพิถีพิถันอย่างยิ่ง อาจจะดีกว่าแบบประธานาธิบดีสหรัฐได้ซ้ำข้อสามก็มันไม่มีช่องว่างทางอำนาจเลย หูจินเทาก้าวลงนาทีนี้อีกนาทีต่อมาก็สีจิ้นผิงขึ้น ใครจะคิดเอาช่องว่างตรงนั้นมาสอยจีนหรือทำร้ายจีนทำไม่ได้ ส่วนเรื่องที่ด้อยก็มีครับ เรื่องที่ด้อยสำคัญที่สุดก็คือ ในเมื่อพรรคคอมมิวนิสต์จีนมีอำนาจขนาดนั้นก็เลยกลายเป็นพรรคที่คอร์รัปชันมากที่สุด ใช้อำนาจในทางที่ผิดมากที่สุด ก็ขนาดสีจิ้นผิงขึ้นมาเนี่ย ในยี่สิบนาทีแรกของการปราศัยรับตำแหน่งเลขาธิการกลางพรรคสิ่งแรกที่แกบอกก็คือว่าต้องปราบคอร์รัปชันในพรรคก่อน แสดงว่ามันเป็นเรื่องที่พูดกันกระฉ่อนไปทั่วจีนครับ ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนโยบายต่างประเทศเรื่องการเสริมสร้างความเข้มแข็งเลยเอาเรื่องคอร์รัปชันก่อนเลยทีเดียว และข้อด้อยประการที่สองก็คือว่าการที่จีนเองมีระบบการจัดตั้งอย่างดีเนี่ย มันทำให้กลไกของพรรคนั้นกลายเป็นกลไกที่แข็งแรงเกินไป จนกระทั่งกลไกภายนอกเนี่ยมันซึมไม่เข้าเลยครับมันเหมือนเอาอะไรมายาไว้เต็มจนผนังมันแน่นเลยอะไรซึมเข้าไม่ได้เลย มันก็ทำให้ข้อมูลอื่นๆที่จะใช้ในการ มองเรื่องทุกเรื่องอย่างแยบคายแบบโยนิโสมนสิการเนี่ยมันทำไม่ได้ มันมีแต่คันลองเดียวคือของพรรค และข้อด้อยประการที่สามก็คือว่าการที่ประชาชนจีนเนี่ยมีส่วนร่วม ในกระบวนการทางการเมืองน้อยเนี่ย มันวอนที่จะทำให้เกิดความรุนแรงในอนาคต จีนนั้นเหมือนมีประเทศมารวมกันอยู่นะไม่ต่ำกว่าสิบห้าประเทศ และบางแคว้นเองนั้นก็รำรำจะแยกตัวอยู่ เช่นซีเกียงเป็นต้นทิเบตไม่ต้องพูดถึงไปยึดเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ย ไม่สามารถจะเข้าถึงประชาชนได้มากขึ้นยังคงมีลักษณะเป็นเจ้าใหญ่นายโตหรือเป็นศักดินาพรรคอยู่เนี่ย สุดท้ายความรุนแรงมันจะระเบิดขึ้นแบบที่สีจิ้นผิงเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากไหน และมันจะลุกลามกลายเป็นระเบิดเวลา ที่สลายขั้ว ของการรวมเป็นประเทศจีนเนี่ยให้มันแตกสลายเหมือนกับโซเวียตเมื่อสมัยกอร์บาชอฟได้ แต่นี่คือข้อดีและข้อเสียนะครับต้องมองเปรียบเทียบกันไป ส่วนนโยบายต่อไทยนั้น ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ จีนในยุคนี้เนี่ย เป็นจีนประชาธิปไตยและเป็นจีนเศรษฐกิจ ถ้าหากว่าประเทศไทยในยุคใดก็ตามเนี่ย ให้ความร่วมมือกับนโยบายเศรษฐกิจกับจีน เป็นอย่างดีเหมือนที่เราทำอยู่ตอนนี้ ความสัมพันธ์นั้นก็จะไปได้ไกล ตอนนี้ผมถึงได้บอกว่าประเทศไทยนั้น จะมาหลบอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ ต้องออกไปมีบทบาท ในการประชุมระหว่างประเทศในการไปเสนอความเห็นต่างๆประเทศในกลุ่มอาเซียนหรือ จี เอ็ม เอส เกิดความขัดแย้งขัดข้อง อาจจะต้องเอามือไปซุกหีบบ้าง เพื่อจะแสดงความเป็นผู้นำไม่ใช่ว่า play safe หรือว่าอยู่ในที่ปลอดภัยตลอดถึงวันหนึ่งคนก็จะลืมเลือนไป ตัวเองก็จะไม่มีบทบาท เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นเรื่องที่อยากจะฝากเอาไว้ว่า ตัวอย่างของจีนนั้นก็สามารถจะบอกกับไทยได้อย่างนี้